เป็นหยังผัวบางคนเวลาที่ออกไปนอกเฮือน เวลาที่เจอหมู่คู่คนอื่น หรือว่าคนอื่น แล้วเว้านัวหัวม่วนกับเขาเจ้า แต่พอเป็นคนในครอบครัวอย่างเช่นเมียเช่นลูก เป็นหยังคือเว้าแล้วบ่ถนอมน้ำใจคนในเฮือนของตัวเองย้อนหยัง ตามที่ครูตุ๊กตาสังเกตมาหลายๆคนเนาะหนึ่งคือคนเฮานี่นะเวลาที่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันเรียบร้อยแล้วฮู้นิสัยใจคอกัน เลยเฮ็ดให้ละเลยคำว่าเกรงใจมันหายไป หายไปตั้งแต่ช่วงไหนช่วงโปรโมชั่นที่มันหมดปีสองปีแรกพุ่นแหละ นั่นแหละทีนี้เนาะด้วยความที่ความเป็นจริงหั้นนะเฮาออกไปทางนอกไปเจอผู้อื่น ผู้คนเฮาเห็นเขาเจ้าด้ามเทือเป็นหยังเฮาเว้าม่วนกับเขาเจ้าแท้ว่าให้เกียรติเขาเจ้าเอาแท้ว่าแต่บัดคนในเฮือนเฮาผัดบ่เว้าม่วนเว้าดีนะมันกลับกันได้เจ้ามื้อนี้คิดเบิ่งแม่เจ้าว่า ถ้าว่ามาอยู่ในเฮือนแล้วเว้าบ่ม่วนกับลูกกับเต้ากับเมียคิดว่าเมียจะมีความสุขสมบ่ลูกจะมีความสุขสมบ่ถ้ามีพ่อแบบนั้น ถ้ามีหัวหน้าครอบครัวแบบนั้นบ่ว่าจะเป็นผัวหรือเป็นเมียก็ตามเนี่ยเจ้าถ้าเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้บ่มีไผที่จะมีความสุขอยู่ในสภาวะความที่บ่ให้เกียรติกัน เว้าบ่ม่วนใส่กัน หรือเว้าบ่ดีใส่กันหั้นนะมันเป็นครอบครัว toxic และสิ่งที่ต่อมาคือลูกของเฮาเจ้าลูกของเฮานี่นะลาวจะซึมซับพฤติกรรมของเฮามื้อนี้เราเห็นพ่อเห็นแม่เป็นแบบใด toxic ใส่กันแนวใดเราก็จะเป็นคนแบบนั้น เวลาที่เราใหญ่มาเราก็จะเป็นผู้ใหญ่แบบที่เฮาเป็นให้ลูกเห็น เพราะว่าการที่เฮาเป็นแบบใดคือการสอนลูกให้ลูกเฮ็ดตามสิ่งเหล่านั้นถึงแม้เฮาจะบ่บอกว่าอ่ะลูกเจ้าจงไปเว้าบ่ดีใส่เมียเจ้าเด้อเจ้าจงไปเว้าบ่ดีใส่ผัวเจ้าเด้อแต่เฮาบ่ได้บอกก็จริง แต่เฮาเฮ็ดให้เขาเจ้าเห็น เป็นให้เขาเจ้าเบิ่งนี่แหละเจ้าจึงเฮ็ดให้เด็กคนหนึ่งเป็นแบบใดเพราะพ่อแม่สร้างเป็นแบบนั้น ตุ๊กตาเองนี่ความจริงแล้วเป็นคนที่ขี้โมโหขนาดเลย เป็นคนขี้ใหญ่เป็นขี้ใหญ่ใหญ่ภาษาบ้านของครูตุ๊กตาเป็นขี้ฮ้ายหั้นนะเออเป็นคนนิสัยแบบนั้นเพราะว่าตอนที่ตุ๊กตาจื่อความได้เลยพ่อของตุ๊กตาเป็นคนที่โมโหฮ้ายขนาดตอนที่ตุ๊กตายังน้อยโอ้โหโมโหนี่ไฟไหม้บ้านเลย แล้วเขาเห็นพฤติกรรมแบบนั้นมาตลอดแล้วมันฝังเข้าไปในใจของเขาเขาเป็นคนแบบนั้นโดยที่เขาบ่ฮู้โตตุ๊กตาหาก็มาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองอีหลีนี่นะในช่วงที่ตุ๊กตามาเริ่มพัฒนาเข้ามาเป็นอยู่ในสังคมของการเปลี่ยน mindset นี่ได้เจ้า ตุ๊กตามาเห็นอ๋อเฮาเป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เลยเริ่มมาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนช่วงแรกนี่โอ้โหอึดอัดแฮงในพวกเจ้าอึดอัดอึดอัดคำว่า จากข่อยแบบอยากให้อยากโมโหอยากใหญ่อยากแบบนี้นี่นะอยากแบบระเบิดลงขนาดแต่มันเก็บมันไว้แล้วเขาเห็นตัวเองว่า มันเฮ็ดแบบนี้บ่ถูกต้องบ่ดีหั้นนะมันอึดอัดมากตอนที่ครูตุ๊กตาฝึกตัวเองช่วงแรก แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นในระดับที่เฮาพัฒนาตัวเองเจียระไนตัวเองว่าซีซะนั่นแหละ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลูกของเฮาจะเป็นแบบไหนคือพฤติกรรมของพ่อของแม่ที่เฮ็ดให้เห็นเนาะและอีกสิ่งหนึ่งเด้อเจ้าการที่เฮาเป็นคนที่เว้า บ่นัวหัวบ่ม่วนกับคนในครอบครัวหั้นนะ เว้าบ่ถนอมน้ำใจ คนอื่นที่มาเห็น อย่างเช่นหมู่มาเห็น เจ้าอาจจะคิดว่า โอ้ยเจ้าข่มเมียเจ้าได้ เมียเจ้าอยู่ในใต้โอวาท แต่เอาจริงๆนะ คนที่เป็นหมู่คู่เขาเจ้าเบิ่งเข้ามานะ เขาเจ้าบ่ได้สรรเสริญเจ้าดอกว่าเจ้าหันเก่งในที่เจ้าข่มเมียเจ้าได้เจ้าเว้าหยังเมียเจ้าก็เงียบใส่เจ้าหมด เขาเจ้าบ่ได้มาสรรเสริญแบบนั้นดอก แต่เขาเจ้าจะบ่เคารพเมียเจ้านำ เพราะว่าหยังเจ้าเฮ็ดให้คนอื่นหมู่คู่บ่เคารพเมียเจ้า คนที่น่าฮักที่สุดคือการที่ย่องยอกันและเว้าแต่ด้านดีของผัวของเมียให้บุคคลอื่นฟัง แต่เรื่องเป็นขี้นะมาเว้ากันเองสองคน ถามว่ามีบ่ทุกคู่มีเจ้าครูกล้าเว้าเลยว่าทุกคู่มีขี้ <laughs> มีสิ่งที่บ่ดี มีสิ่งที่ต้องปรับปรุง แต่บ่ควรเอาสิ่งที่เป็นแนวบ่ดีของผัวหั้นนะ หรือว่าของเมียหั้นนะไปเว้าไปโซให้คนอื่นเห็น ว่าเฮาข่มเมียได้นะ หรือว่าเมียเฮาด้อยกว่าเฮาจังซั่นจังซี่บ่ควรเจ้า เพราะว่าคนอื่นจะบ่เคารพนับถือเมียเจ้านำและตัวของเจ้าเอง คนอื่นก็จะเบิ่งนำว่าตัวเจ้านี่เป็นคนที่บ่น่าฮักเลย แบบนี้เป็นต้นเนาะครูตุ๊กตาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนเนาะที่เป็นชีวิตคู่ และมันจะให้พวกเจ้ามีความสุขขึ้น เหมือนที่ครูตุ๊กตาก็พัฒนาในเรื่องนี้มาโดยตลอด และเฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุขขึ้น ลูกน่าฮักขึ้น สามีน่าฮักขึ้น และตัวครูเองก็เห็นว่าตัวเองน่าฮักขึ้น ฉะนั้นแล้วเรามาพัฒนาเรื่องนี้ไปนำกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจ้า สบายดี